สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับเอ็มประพลคโม Product Specialist ของบริษัท Ford Techaumporn Ratchaburi สาขาบางแพครับ วันนี้นะครับก็มีท่านผู้ชมนะครับ หรือคุณลูกค้าหลายท่านเลยครับ inbox เข้ามาถามนะครับว่าเกี่ยวกับระบบ Navi นะครับ ว่าเปลี่ยนภาษาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับสำหรับรถ Ford ของเรานะครับ รุ่นที่มี Navi ครับ ก็ตามผมมาดูครับว่ามีวิธีการเปลี่ยนภาษาอย่างไรครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนรถยนต์ Ford Everest แล้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เกี่ยวกับระบบนำทางหรือระบบ Navi ครับว่าเปลี่ยนภาษาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ เราก็มาดูครับตรงนี้ครับ ระบบนำทางหรือ Navi ของเราครับ กดเข้าไป1ครั้ง ก็ถ้าเป็นหน้าแผนที่แบบนี้นะครับ ก็มาเลือกที่คำว่าเมนูครับ แล้วก็มาที่ Setting ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสัญลักษณ์แบบนี้เลย ปุ่ม Regional นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ Language ครับก็จะมีภาษาให้เลือกมากมายเลยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยครับ แล้วก็กด Select ไปครับ กดโอเค ก็รอโหลดสักครู่หนึ่งครับ ก็เพียงง่ายๆเท่านี้เองครับ กับวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ ในหน้าจอ Sync 3 ของเรานั่นเองครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็วิธีการปรับเปลี่ยนภาษานะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่มีระบบ Navi นะครับ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับฟังก์ชันไหนการใช้งานรถตรงไหนนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามกันได้เลย ผมเอ็มประพลก็ยินดีที่จะอัดคลิปนะครับ เพื่อสอนวิธีการใช้งานคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ